รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเรียกได้ว่าเข้าสู่ครึ่งปีกันซะแล้วนะหลายคนก็รอคอยความหวังว่าดาวพฤหัสจะส่งกำลังให้เมื่อไหร่นะครับข่าวดีก็คือในเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนี่แหละครับดาวพฤหัสที่เป็นประธานแห่งความสุขความเจริญได้ย้ายราศีนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนแล้วนะครับและเหตุการณ์สำคัญนะครับอยู่วันที่สิบแปดมิถุนายนนี้นะตั้งแต่วันที่สิบแปดไปดาวพระเกตุเป็นดาวครูบาอาจารย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีการย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีทวารซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุดินเกิดแรงกระตุ้นไปกระตุ้นกับดาวพฤหัสนะครับส่งกำลังให้เกิดความมงคลการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะแล้วจะส่งผลทุกลัคนาเลยนะครับ
ไขรหัสชีวิต พลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูง ที่จะช่วยไขความลับ และแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว
ใครที่ชีวิตติดขัดและยังไม่ดีขึ้นนะครับอาจารย์ก็แนะนำให้สวดบูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะซึ่งท่านก็เป็นครูของอาจารย์เป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมินะครับอาจารย์จะลงคาถาบูชาบรมครูหลวงปู่โลกอุดรไว้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ลัคนามังกรมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนามังกรเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับตอนนี้เนี่ยโคจรอยู่ที่เรือนการเงินนะกระดุมพระก็คือการเงินมีเลขเจ็ดอยู่มีเลขเก้าอยู่อย่างนี้นะครับจะส่งผลให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยมีความขยันหมั่นเพียรมีความมุมานะตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินเพื่อสร้างตัวนะข่าวดีก็คือในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ดาวพฤหัสที่ย้ายราศีมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยนะครับและได้กำลังเป็นจุลจักรจะส่งกำลังอย่างสมบูรณ์เลยจะส่งผลดีนะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับชีวิตสู่เส้นทางใหม่นะส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สองมิถุนายนดาวอังคารก็คือเลขสามนะจะมีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนพันธุนะที่ตำแหน่งพันธุก็จะมีเลขสามไปอยู่และได้เกณฑ์เป็นเกษตราธิบดีอีกหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะพันธุก็หมายถึงหน้าที่หมายถึงบ้านรถหมายถึงทรัพย์สินอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลดีมากๆเลยเกิดโอกาสความสำเร็จหน้าที่การงานใหม่ๆช่องทางใหม่ๆนะเกิดความเจริญรุ่งเรืองดี วันที่สิบมิถุนายนนะครับดาวพระพุธเลขสี่จะมีการเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยเข้าสู่เรือนอารินะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอีกนะมันจะส่งผลให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยวุ่นหน่อยนะวุ่นมากขึ้นแต่วุ่นแล้วดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะก็คือมีความวุ่นมีผู้ใหญ่ให้งานมอบหมายงานนะมีงานที่ค้างค้างอยู่เอามาจัดการวุ่นวายแต่วุ่นแล้วมันจะปลดล็อกไปทีละเรื่องเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะ สิบสี่มิถุนายนดาวพระศุกร์เลขหกเนี่ยนะครับจะมีการเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยเข้าสู่เรือนอาลีอีกแล้วนะแล้วก็ตรงเรือนอาลีก็จะมาร่วมกับดาวพระพุธเลขสี่อีกนะเรียกว่าร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำคู่ธาตุส่งกำลังกันแบบหนักแน่นมั่นคงนะครับและเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยฉะนั้นชาวลัคนามังกรเนี่ยการเริ่มต้นสิ่งใดนะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาหน่อยแต่มันจะได้รับความร่วมมือความช่วยเหลือนะแล้วสู้แล้วรวยเลยนะเพราะไปเข้าสู่เรือนอลิอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นเกษตราธิบดีอีกก็ให้ตั้งใจลุยเข้าไปนะไม่ต้องย่อท้อ สิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งนะครับย้ายเข้าไปร่วมกันตรงเรือนอลิอีกนะมีเลขหนึ่งเลขหกเลขสี่อยู่รวมกันเลยแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นราชาโชคชาร์จพลังให้อีกนะชาร์จพลังให้กับดาวพระศุกร์เลขหกเป็นแบบคู่สมพลกันด้วยยิ่งล้ำกำลังเลยชาร์จพลังให้กับเลขสี่ด้วยนะจะส่งผลดีเลยใครที่ดีลงานกับต่างประเทศใครดีลงานนะไปเอาโปรเจกต์เก่าๆมาลื้อก็ได้สิ่งใดที่เราเริ่มต้นไว้แล้วปลูกไว้แล้วมันจะเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จรุ่งเรืองดีนะครับวันที่สิบแปดมิถุนาดาวพระเกตคือเลขเก้า ย้ายราศีมากุมลัคนาเลยนะกระตุ้นให้ชาวลัคนามังกรเนี่ยนะเกิดความมุ่งมั่นเกิดความมั่นอกมั่นใจจิตใจฮึกเหิมเกิดการขับเคลื่อนตามแผนนะครับทำให้อนาคตที่เราวางไว้เนี่ยนะเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนดีเยี่ยมนะครับยี่สิบเจ็ดมิถุนายนดาวพระพุธโคจรเสิร์ชคือเลขสี่นะครับเสิร์ชเข้าสู่เรือนปัตตนิและมาเล็งกับเลขเก้าอีกโอ้โหส่งผลดีนะเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งการงานการเงินนะส่งผลดีให้ชาวลัคนามังกรดีเยี่ยมนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ เจ็ด แปด เก้า ห้า สี่ ลัคนากุมมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนากุมเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูก็คือเลขแปดนะครับตอนนี้ดาวพระราหูเลขแปดเนี่ยโคจรอยู่ที่เรือนกดุมภะก็คือเรือนการเงินนะเชื่อว่าชาวลัคนากุมเนี่ยมีจิตใจมุ่งมั่นหาทรัพย์นะตั้งใจทำงานขยันหมั่นเพียรหาทรัพย์หารายได้นะข่าวดีในเดือนมิถุนายนนี้มีดาวสุภเคราะห์มากมายนะครับโคจรได้ตำแหน่งที่ดีโดยเฉพาะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญโคจรอยู่ในภพที่สี่ของชาวลัคนากุมนะได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์เป็นปทุมเกณฑ์เลยเรียกว่าเนื้อหอมมีคนต้องการตัวนะส่งผลดีนะในเรื่องของการงานการเงินใครที่ทำงานด้านออนไลน์โอ้ก็จะขายดีสำเร็จสมปรารถนาบางคนอาจจะมีชื่อเสียงในข้ามคืนเลยก็ได้นะครับสองมิถุนายนดาวอังคารเลขสามเนี่ยนะครับโคจรย้ายราศีมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนสหัชชะนะสัจชะก็หมายถึงการสื่อสารการเดินทางระยะสั้นหมายถึงเพื่อนหมายถึงญาตินะพอเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานนะการงานจะมีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นมีการช่วยเหลือมากขึ้นมีการสื่อสารกันมากขึ้นประชุมร่วมมือมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นนะโดยเฉพาะใครที่ต้องเดินทางใครเป็นเซลล์เดินทางหาลูกค้าเดินทางเยี่ยมลูกค้าตรงนี้จะยิ่งดีมากทีเดียวนะครับ สิบมิถุนายนดาวพระพุธคือเลขสี่จะมีการเสิร์ชอย่างรวดเร็วนะครับเข้าสู่เรือนปุตตะ และเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะปุตตะก็หมายถึงโปรเจกต์โครงการการเริ่มต้นนะมันจะเกิดการขับเคลื่อนการวางแผนนะสิ่งใหม่ๆเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสิบสี่มิถุนายนดาวพระศุกร์เลขหกจะมีการเสิร์ชเข้าสู่เรือนปุตตะเช่นเดียวกันย้ายราศีเข้ามานะครับตรงปุตตะก็มีเลขสี่มีเลขหกมาอยู่แล้วเลขสี่กับเลขหกเนี่ยเขาร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำอีกส่งกำลังกันแบบหนักแน่นมั่นคงนะจะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะใครทำงานมีหัวหน้างานมีผู้ใหญ่ก็จะเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือมาช่วยแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆมีมิตรบริวารคอยสนับสนุนเกื้อกูลนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สิบห้ามิถุนายนดาวอาทิตย์เลขหนึ่งจะมีการย้ายราศีเข้าร่วมอยู่ในเรือนปุตตะอีกแล้วนะที่ปุตตะก็จะมีเลขสี่เลขหกเลขหนึ่งมาอยู่ร่วมกันนะแล้วเลขหนึ่งเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นพลังงานนะก็จะไปชาร์จพลังให้กับเลขหกชาร์จพลังให้กับเลขสี่ส่งผลดีแล้วตัวเลขหนึ่งเองคือดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ เป็นถึงราชาโชคอีกนะจะมีโชคอย่างพระราชาได้รับความร่วมมือจากทุกด้านเลยหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามิตรสหายนะเจ้านายลูกน้องมาเกื้อกูลนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตรงนี้ก็จะโดดเด่นทีเดียวมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จได้เม็ดเงินมานะให้สบายอกสบายใจเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับ สิบแปด มิถุนายน ดาวพระเกตก็คือเลขเก้านะโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศนะแล้วก็ไปกระตุ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลเกื้อหนุน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ดาวพระพุธก็คือเลขสี่นะโคจรเสิร์ชนะเข้าสู่เรือนอรินะและก็มาเล็งกับเลขเก้าอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้ชาวลัคนากุมต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะครับตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชค หก สี่ หนึ่ง ห้า แปด ลัคนามีนมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับชาวลัคนามีนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสนะครับก็คือเลขห้าตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยได้ย้ายราศีอย่างสมบูรณ์นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนมาเนี่ยย้ายอยู่ที่เรือนสหัชชะสัจชะเนี่ยก็หมายถึงการสื่อสารระยะสั้นการเดินทางการทำธุรกิจการค้านะเป็นประธานแห่งความสุขความเจริญไปอยู่ตรงนั้นนะและจะอยู่ตรงเนี้ยไปหนึ่งปีเลยถือว่าโดดเด่นมากๆและตั้งแต่ต้นเดือนนะครับดาวพระศุกร์ก็โคจรอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสเป็นภพที่สามเนี่ยได้เกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์ก็จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนามีนในการสื่อสารการเจรจานะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำพาสู่ความสุขความเจริญในเดือนนี้นะครับ สองมิถุนายนดาวอังคารเนี่ยมีการย้ายราศีและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินนะหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนการเงินเลยจะส่งผลดีให้ชาวลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสได้รับเม็ดเงินที่รอคอยมีโชคมีลาภมีการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะมีความสุขมีความสำเร็จสมปรารถนาทางการเงินทีเดียวนะครับในเดือนนี้ สิบมิถุนายนดาวพระพุธคือเลขสี่จะมีการเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนพันธุนะที่คำว่าพันธุก็จะมีเลขสี่ไปรออยู่และได้เป็นเกษตราธิบดีนะหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอีกพันธุก็หมายถึงหน้าที่การงานหมายถึงบ้านหมายถึงรถนะหมายถึงการเจรจาสื่อสารต่างๆก็จะสำเร็จลุล่วงดีนะครับจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลนำพาสู่ความสำเร็จนะชาวลัคนามีนเนี่ยจะทำอะไรเดือนนี้ก็ให้เจรจาให้สื่อสารให้พูดเยอะๆนะสิบสี่มิถุนายนดาวพระศุกร์คือเลขหกมีการเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยนะแล้วก็เข้ามาอยู่ในเรือนพันธุเหมือนกันนะที่พันธุก็จะมีเลขหกมีเลขสี่นะแล้วไปร่วมกันเนี่ยเลขหกกับเลขสี่ร่วมกันเป็นคู่ธาตุน้ำอีกคู่ธาตุเนี่ยจะส่งกำลังกันแบบหนักแน่นมั่นคงอย่างเงี้ยนะครับจะส่งผลดีในเรื่องการงาน ใครที่ทำงานต่างถิ่นต่างที่หรือต่างประเทศนะใครที่ต้องเดินทางย้ายที่ย้ายถิ่นทำงานไกลจากบ้านพักเดิมอันนี้จะส่งผลดีมากเลยจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนาดีนะครับ สิบห้ามิถุนายน ดาวอาทิตย์คือเลขหนึ่งจะมีการโคจรย้ายราศีเข้ามานะครับอยู่ที่เรือนพันธุอีกแล้วนะพันธุก็หมายถึงหน้าที่การงานบ้านรถพวกนี้นะตรงพันธุมีเลขหกเลขสี่เลขหนึ่งมาอยู่ร่วมกันแล้วเลขหนึ่งเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตก็จะส่งกำลังนะส่งกำลังให้เลขหกส่งกำลังให้เลขสี่นะให้ดาวศุกร์ดาวพระพุธเนี่ยมีกำลังเกิดการเชื่อมโยงสื่อสารกันแบบยิ่งล้ำกำลังเลยนะครับก็จะส่งผลเนี่ยให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องหน้าที่การงาน งานสร้างเงินเงินสร้างงาน เกิดการติดต่อสื่อสารนะเกิดการลงตัวเกิดการดีลสำเร็จอย่างนี้นะครับโดดเด่นทีเดียว สิบแปด มิถุนายน ดาวพระเกตคือเลขเก้านะเลขเก้าเนี่ยจะย้ายราศีเข้าสู่เรือนลาภะนะลาภะหมายถึงโอกาสหมายถึงโชคลาภหมายถึงความสำเร็จโดดเด่นทีเดียวนะครับพอย้ายราศีเข้าไปแล้วเนี่ยดาวพระเกตเนี่ยก็คือจิตญาณพิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะจะส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนดาวพระพุธโคจรเสริฐก็คือเลขสี่เนี่ยเสริฐอีกนะเข้าสู่เรือนปุตตะแล้วมาเล็งกับเลขเก้าด้วยสี่กับเก้าเจอกันก็ส่งกำลังขับเคลื่อนนะขับเคลื่อนให้สำเร็จสมปรารถนาเป็นพลังแห่งปัญญาญาณนะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองดีนะครับตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชค สี่ เก้า หก ห้า สาม